สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับใน YouTube Channel โหราภาษากฎหมายกับผมทนายแบงค์นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะที่ติดตามรับชมคลิปของการเดินที่แล้วเนี่ยนะครับยอดวิวเนี่ยเยอะมากเลยนะครับยอด Subscribe ก็เยอะด้วยก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากเลยจริงๆนะครับมาณโอกาสนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของดาวพระราหูก็ได้นะครับก็เลยทำให้หลายๆท่านเนี่ยให้ความสนใจนะครับให้ความเขาเรียกว่าอะไรชื่นชอบนะฮะเรื่องของดาวพระราหูนะครับเอาไว้วางแผนชีวิตล่วงหน้ากันนะครับดวงประเทศไทยของเราตอนนี้เนี่ยนะครับรวมไปถึงดวงโลกเลยนะฮะเรื่องการจ้างเรื่องการทำงานเนี่ยมีปัญหานะครับจริงๆแล้วก็มีผลกระทบกับทุกๆราศีทั้ง12ราศีเลยจะมากหรือน้อยเนี่ยจริงๆก็แล้วแต่ดวงชะตาของแต่ละคนนะครับผมเองเนี่ยตอนนี้ก็ตั้งใจว่าจะทำคลิปพิเศษนะครับรายเดือนขึ้นมาเป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องงานเลยคือไม่ค่อยเห็นอาจารย์โหรท่านไหนท่านทำนะส่วนใหญ่จะเห็นทำจากเรื่องคลิปความรักใช่ไหมนะครับผมเองก็ว่าจะมาทำคลิปเรื่องงานเพราะว่า อยากจะช่วยนะอยากจะช่วยให้ทุกๆ12ราศีนะครับได้รู้ว่าดวงชะตาของตนเองนั้นนะในเรื่องของงานนะจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้ามาติดตาม นะแล้วมาติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวได้ก็จะดีว่าดวงชะตางานของท่านนะจะเป็นอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมเองก็มีแพ็กเกจพิเศษนะครับ199เองก็คือว่า ดวงชะตามาตรวจกันว่าท่านเนี่ยเหมาะสมกับงานอะไรบ้างทำไมผมถึงต้องมาเน้นเรื่องของงานนะครับเพราะว่า ดวงงานของคนในประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้มีปัญหานะครับค้าขายกันไม่ค่อยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมีทั้งคนที่เอาจริงๆนะการงานไม่ดีเลยนะครับตกงานนะครับแล้วก็บางท่านเนี่ยยังคงว่างงานอยู่นะครับยังไม่รู้จะทำอะไรนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยในร้ายย่อมมีดีครับดวงประเทศไทยเราตอนนี้จะมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากนะครับมีหลายรูปแบบหลายประเภทนะครับแล้วก็แต่ละอาชีพเนี่ยถ้าใช้อินเทอร์เน็ตด้วยใช้โลกออนไลน์ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยเนี่ยนะครับก็สามารถช่วยให้ท่านเนี่ย ทำงานได้ง่ายแต่ว่าท่านน่ะจะเหมาะกับอาชีพอะไรอันเนี้ยต้องมาดูดวงชะตาส่วนตัวกันว่าแต่ละท่านน่ะเหมาะกับทำอาชีพการงานอะไรดีนี่เป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยอยากจะทำเรื่องของดวงการงานของทั้ง12ราศีแบบเป็นรายเดือนก็อยากให้ติดตามรับชมกันก็แล้วกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยท่านไหนที่กำลังมองว่าการงานมีปัญหาอยู่หรืออยากจะต่อยอดพัฒนานะครับหรืออยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับงานแบบไหนก็มาดูดวงชะตากันว่าเหมาะกับงานอะไรแล้วจะเริ่มต้นช่วงไหนดีนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยในช่วงเดือนหน้าเนี่ยนะดาวพระพฤหัสย้ายนะครับสิ้นปีดาวพระเสาร์ย้ายเนี่ย จะมีอยู่ 2-3 ราศีที่จะได้เริ่มต้นอะไรสิ่งใหม่แล้วเจริญรุ่งเรืองนะครับฝากติดตามรับชมกันแล้วกันเอาล่ะไม่พูดเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังดวงชะตาประจำเดือนตุลาคมของทั้ง12ราศีกันครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎที่น่ารักทุกท่านนะฮะดวงชะตาประจำเดือนตุลาคมของชาวลัคนาราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎนะเดือนตุลาคมนี้นะดาวใหญ่ทั้งหมดทั้งปวงยังคงโคจรหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับดวงชะตาเนี่ยจะยังไม่ได้เปลี่ยนมากนะครับเพราะว่าทั้งดาวพระราหูพระเสาร์และพระพฤหัสเนี่ยโคจรหยุดนิ่งอยู่ที่เดิมหมดเลยนะครับเสาร์กับพระพฤหัสเนี่ยนะครับยังโคจรอยู่ในเรือนอริเนี่ยนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีนะเพราะว่าเอาดาวพระพฤหัสกันดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจริญอริก็จริงแต่ว่าโคจรน่ะมาอยู่ในเรือนของตนเองเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นอุปสรรคต่างๆปัญหาเนี่ยนะครับ จะคลี่คลายได้ง่ายคือเหมือนกับว่าชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้เนี่ยนะเป็นช่วงดวงแข็งนะอุปสรรคปัญหานะครับอะไรต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตให้เกิดความวุ่นวายเนี่ยมันมาแล้วมันจะคลี่คลายไปเองทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะสบายอกสบายใจมีเวลามากขึ้นนะครับเพราะว่ามันเราไม่ต้องไปเสียเวลากับการแก้ไขปัญหาแล้วนี่นะครับมีเวลากับการ ดูแลครอบครัวมีโอกาสในการดูแลธุรกิจของตนเองได้ง่ายนะครับอุปสรรคปัญหามันไม่ค่อยมีนะครับดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับเป็นดาวเจริญปัตตานีโคจรอยู่ในเรือนอริมันจะดูไม่ดีก็จริงแต่ว่ามันจะเป็นอุดมเกณฑ์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมายความว่า อุปสรรคปัญหาเนี่ย ที่เข้ามานะครับหรืออาจจะเป็นเรื่องปัญหาเกี่ยวกับคนรักคู่ครองเนี่ยเพราะว่า พระเสาร์เป็นดาวเจริญปัตตานีนี่โคจรอยู่เรือนอริ อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแย้งกับคนรักคู่ครองก็ได้แต่ว่าตำแหน่งที่ไปอยู่เนี่ยเป็นอุดมเกณฑ์ค่อนข้างจะที่จะดีดาวพระพฤหัสเนี่ยก็อยู่คอยช่วยนะครับ ให้ทุกอย่างสถานการณ์มันดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องปัญหาต่างๆขัดแย้งเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นปัญหาขัดแย้งเพื่อให้เกิดเรื่องที่ดีขึ้นมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ย คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับดาวพระราหูนะครับก็โคจรอยู่ในเรือนลาภะดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจริญมรณะนะครับแล้วก็โคจรในเรือนลาภะพระราหูเนี่ยเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่แล้วโคจรไปอยู่ในเรือนลาภะด้วยเนี่ยมันแสดงว่า โอกาสการเสี่ยงโชคนะโอกาสการเสี่ยงดวงของชาวลัคนาราศีกรกฎนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากนะครับดวงจะดีอยากจะลุ้นอยากจะเสี่ยงอะไรเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าเซนส์มันดีเซนส์มันดีตีเลขถูกอะไรอย่างเงี้ย บางคนเนี่ยไม่มีโชคพื้นดวงชะตาไม่มีโชคนะอันนี้ต้องมาดูแต่ละคนนะว่ามีไม่มี นะครับบางคนเนี่ยพื้นดวงชะตาไม่ค่อยมีโชคเป็นคนอับโชคก็อาจจะไปมีโชคในเรื่องอื่นๆเช่นในเรื่องของงานในเรื่องของคนในเรื่องของวาจาของตนเองก็ได้นะครับดาวอีกดวงหนึ่งที่ยังโคจรหยุดนิ่งอยู่กับที่แล้วเราต้องคุยเนี่ยก็คือดาวพระเกตดาวพระเกตเนี่ยเล็งดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎโอ้ยฟุ้งนะครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎเด็ดทั้งเดือนเลยนะครับ ระวังเนี่ยคนอื่นเขาจะหาว่าเราไร้สาระน่ารำคาญเนี่ยคือช่วงนี้ฟุ้งอ่ะคือคิดอะไรบรรเจิดจินตนาการเป็นเลิศนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะเก็บเอาไปคิดเก็บเอานอนไปฝันเนี่ยแล้วมันจะนอนไม่หลับเอานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎเวลาว่างเนี่ยดาวพระเกตเล็งลัคนาแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ท่านจะนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมนะบุญหลักทั้งหลายเนี่ยมันจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย เขาเรียกว่าผลบุญมันจะส่งผลแบบรวดเร็วมากขึ้นนะครับก็บอกเป็นไกด์ให้แล้วกันเดือนตุลาคมนี้นะครับมีดาวย้ายทั้งหมด4ดวงนะครับไม่เยอะนะฮะก็สบายๆนะครับวันแรกเลยย้ายในวันที่9ตุลาคมนะครับดาวพระอังคารดาวพระอังคารเนี่ยคือดาวเลข3นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะและดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับโคจรเป็นเกษตรอยู่ในเรือนกัมมะนะครับเป็นการโทษทีตอนนี้มันอยู่ในเรือนกัมมะเดี๋ยวจะย้ายถอยหลังนะครับเดินถอยหลังไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับ นั่นก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยนะในเรื่องของงานเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้มีความสำเร็จเพราะว่า ดาวพระอังคารเนี่ย ย้ายมาจากบ้านตัวเองเลยย้ายมาจากเรือนกัมมะช่วงที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีกรกฎบ้างงานขยันทำงานนะครับทำงานแล้วมีผลสำเร็จแล้วก็รู้สึกแล้วก็ชอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้หลังจากวันที่9เป็นต้นไปจะได้ชื่นชมนะครับ ผลลัพธ์จากความสำเร็จในเรื่องของงานของตนเองอาจจะมีโอกาสได้ชื่นชมผลงานหรือได้ไปเที่ยวเป็นรางวัลให้กับตนเองก็มีความเป็นไปได้นะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่10ตุลาคมครับดาวพระพุธย้ายดาวพระพุธเนี่ยนะครับเป็นดาวเจริญสาชาและดาวเจริญวินาศโคจรไปอยู่ในเรือนสาชะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ น่าจะใช่นะคือชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย พอดาวพระพุธเดินถอยหลังมาอยู่ในเรือนสาชะเนี่ยเป็นเกษตรเพื่อนเพียบครับเพื่อนมาเต็มนะฮะ นัดหมายหรืออะไรก็ตามแต่ที่เคยคุยกันไว้แล้วไม่ได้คุยนะเนี่ยรอบนี้มันจะมาคุยกันจบนะครับแต่ว่าคงเป็นในเรื่องของกิจกรรมเรื่องของปาร์ตี้งานสังสรรค์หรืองานไปเที่ยวนะคงไม่ใช่ในเรื่องของงานนะเพราะว่าเรื่องงานเนี่ยไม่ได้โดดเด่นมากนะครับกับดาวดวงนี้อีกอย่างมันสอดคล้องกับดาวพระอังคารเมื่อสักครู่ด้วยที่โคจรเนี่ยออกจากเรือนกัมมะไปอยู่สุภะคือมันเหมือนกับท่านจะมีโอกาสได้ชื่นชมความสำเร็จของตนเองอ่ะนะครับมีโอกาสได้เดินทางแบบลักษณะที่ไปเดินทางแล้วมีความสุขคือได้เที่ยวว่างั้นเถอะนะครับคือทั้งพระอังคารทั้งพระพุธเนี่ยมีความสัมพันธ์กันหมดเลยในเรื่องของการไปเจอเพื่อนฝูงได้ไปเที่ยวแบบนี้นะครับต่อไปดาวที่ย้ายอีกในวันที่17ตุลาคมครับอันนี้เป็นดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับดาวพระอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนกระดุมพระหรือดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรไปเรือนพันธุนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะ ได้เงินเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับทรัพย์สินหรือก็ไม่แน่นะมีโอกาสที่จะได้ใช้เงินไปกับบ้านก็ได้ไปกับทรัพย์สินของตนเองก็ได้อย่างใดแต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการได้เงินมากกว่านะชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้ใครมีโอกาสใครมีความคิดที่อยากจะขายบ้านขายที่ดินขายรถนะครับช่วงเวลาที่ดีนะจะขายได้ได้ราคาที่ตนเองพึงพอใจนะครับก็มีความไปได้นะครับต่อไปนะครับดาวที่ย้ายอีกคือดาวในวันที่24ตุลาคมครับดาวพระศุกร์ย้ายครับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจริญพันธุและดาวเจริญลาภะโคจรอยู่ในเรือนสาชะเนี่ยชัดเลยนะครับพระศุกร์เนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะพันธุคือบ้านนะโคจรอยู่ไปอยู่ในเรือนสาชะคือเพื่อนฝูงเนี่ยนะ สงสัยว่าจะได้ไปกับเพื่อนจริงๆนะครับคือไม่ได้อยู่ ในที่อยู่อาศัยของตนเองแล้วนะครับแต่ว่าไปอยู่ในที่อยู่อาศัยของเพื่อนนะหรือไปอยู่อาศัยกับเพื่อนก็ได้คือเกณฑ์นี้น่าจะได้ออกเที่ยวมากกว่าเพราะชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเดือนที่ผ่านมาคือขยันทำงานไงและงานประสบความสำเร็จผมว่าช่วงเดือนตุลาคมเนี้ยนะเป็นต้นไปเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาอาจจะไปเดือนไปแล้วนะไปเดือนไปแล้วคือกลางเดือนไปแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้พักผ่อนแหละนะมีความรู้สึกอยากพักผ่อนได้ไปเที่ยวได้ไปอะไรกับเพื่อนๆอะไรแบบนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ให้รางวัลชีวิตกับตัวเองนะครับเอาล่ะนี่คือภาพรวมของโหราศาสตร์นะครับของชาวลัคนาราศีกรกฎเดี๋ยวเราไปดูอีก ศาสตร์หนึ่งดีกว่าคือศาสตร์ของไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะครับไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นี่นะครับจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีกรกฎบ้างในดวงชะตาเดือนตุลาคม 2563 นี้ผมจะเปิดแบบ10 ใบ 10 เรือนชะตานะครับ ใบที่1นะครับเป็นปิ้ง โอ้น่าจะได้ <laughs> ใบไพ่หาที่เที่ยวเลยนะครับ3ไม้เท้านะครับไม่หาที่เที่ยวก็หาที่เดินทางอ่ะขยายกิจการนี่น่าจะเป็นเที่ยวมากกว่าใบที่2ครับโอ้โห The World ครับแหม น่าจะแบบเรื่องเงินดีด้วยนะใบที่3นะครับเป็น Page of Swords นะครับ สงสัยได้เดินทางไปกับเพื่อนแหงเลยใบที่4นะครับปิ้งโอ้โห The Tower เอาแล้วไง เลยหรือว่าจะมีเกณฑ์ได้ขายบ้านปุบปับฉับพลันนะครับใบที่5นะครับคือ เป็น9เหรียญนะครับ ใบที่6ครับคือ The Empress นะครับ ใบที่7นะครับเป็น4ไม้เท้าครับ ใบที่8นะครับคือ The Hierophant นะครับ ใบที่9นะครับคือ Queen of Wands นะครับราชินีถือไม้เท้าและใบสุดท้ายนะครับ เป็นปิ้ง เป็น Knight of Cup นะครับ อัศวินถือถ้วย เอาละ หน้าไพ่ออกมาเนี่ยถึงแม้จะมี The Tower มานะแต่ไม่ได้น่ากลัวอะไรไพ่ค่อนข้างที่จะดีเอาละเดี๋ยวผมจะเอากล้องมาซูมที่ไพ่แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันครับ
เอาละครับนี่คือหน้าไพ่ของชาวลัคนาราศีกรกฎนะฮะชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยผมบอกว่า เดือนที่แล้วเนี่ยนะเป็นช่วงเดือนที่ท่านเองเนี่ยการงานน่ะดีนะครับประสบความสำเร็จนะ เดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่ท่านจะให้รางวัลกับตัวเองนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยกำลังมองหาเลยครับที่เที่ยว นะครับผมมองว่าเป็นที่เที่ยวนะคงไม่ได้มองเรื่องงานเพราะว่าไพ่ในตำแหน่งของเรื่องงานน่ะท่านเนี่ยมีความพอดีพอเหมาะพอสมพอตัวพอสมควรแล้วนะครับยังคงมองหาอยู่ ก็ไม่แน่นะอาจจะมองหา มีเวลาว่างนี่ชาวลัคนาราศีกรกฎอ่ะอาจจะมองหาเรื่องที่ทำมาหากินอะไรเพิ่มเติมก็ได้ที่จะขยับขยายนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมมองว่าคงไม่ใช่นะครับผมมองว่าคือชาวลัคนาราศีกรกฎมองหาสถานที่พักผ่อนสถานที่เที่ยวที่จะเติมเต็มความสุขให้กับตนเองมากกว่าเพราะว่าเรื่องของการเงินตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่มันมีความสมบูรณ์ดีอยู่แล้วครับชาวลัคนาราศีกรกฎคือมีความสมบูรณ์อ่ะพอดีอ่ะมีความรู้สึกว่าโอเคตัวเองอยากจะเรื่องเงินอ่ะพอควรใช้ได้ละอยากจะทำอย่างอื่นมากกว่าซึ่งจะทำอะไรล่ะนอกจากไปลงทุนกิจการเพิ่มเติมไพ่เกี่ยวกับการลงทุนเพิ่มเติมก็ไม่ได้ชัดเจนมากขนาดนั้นนะครับคือกำลังมองว่าท่านน่าจะแบบกำลังพอดีแล้วหาที่เที่ยวหาความสุขให้กับตัวเองมากกว่าไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยปรากฏออกมาด้วยนะครับคงจะมองเรื่องการสังสรรค์นะมองถึงเรื่องของ การให้ความสุขกับตัวเองเป็นรางวัลอย่างนี้มากกว่านะครับ เพื่อนเนี่ยนะครับ ก็ เหมือนกับมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางเนี่ยอาจจะมีเรื่องชวนเที่ยวอย่างเงี้ยยังตัดสินใจไม่ได้ยังคงลังเลยังคงสงสัยว่าจะเอายังไงดีว่าจะไปที่ไหนดีว่าเนี่ยเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยนะครับก็จะตัดสินใจอะไรก็ฟันธงไปเลยนะอย่าไปคิดมากนะครับเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับโทษที ดาวพระศุกร์เนี่ยนะฮะ คือโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยนะครับแล้วก็ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าไปในเรือนพันธุด้วยนะครับ คือท่านเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะเรื่องของการขายบ้านได้หรือขายรถได้ใครอยากขายช่วงนี้มีเกณฑ์ขายได้แต่เอาอย่างนี้นะครับมันอาจจะเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันไม่ทันได้เตรียมตัวนะแล้วตัวท่านเองเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะเหมือนกับ ต้องลำบากใจอ่ะในลำบากใจในสิ่งที่ตัวเองทำไปนะครับก็จริงๆมันเป็นผลที่ดีนะเพียงแต่ว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นโดยที่ท่านนะยังไม่ทันได้เตรียมตัวก็เท่านั้นเองนะครับหรือไม่แน่นะบางท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายไปกับเรื่องของบ้านที่ต้องซ่อมแซมหรือก็มีความเป็นไปได้แต่ว่าในการซ่อมแซมคราวนี้เนื่องจากตำแหน่งของดาวเดินแล้วไม่ได้เสียนะครับ เดินแล้วยังโอเคอยู่ยังกลางๆอยู่เพราะฉะนั้นการซ่อมแซมคราวนี้นะครับถึงแม้ว่าความเสียหายของบ้านที่มันเกิดขึ้นเนี่ย จะทำให้ท่านรู้สึก ใจไม่ดีเลยนะครับแต่ว่าถ้าซ่อมแซมไปมันจะได้ผลที่ดีนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับส่วนเรื่องการงานเรื่องหน้าที่ของท่านเนี่ยนะครับหน้าที่การงานเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีพอเหมาะพอสมพอสมควรคือท่านเองก็มีความพึงพอใจกับหน้าที่การงานของตนเองอยู่นะครับเดี๋ยวนี้คงได้เที่ยวนะชาวลัคนาราศีกรกฎโอเคครับอันนี้ก็ภาพรวมของชาวลัคนาราศีกรกฎครับ
สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดแชร์นะครับเพื่อที่จะให้ท่านอื่นๆเนี่ยที่ได้ยังไม่ได้รับชมรับฟังคลิปของผมได้มารับฟังรับชมกันเอาไว้วางแผนชีวิตล่วงหน้ารายเดือนท่านไหนเนี่ยที่ได้ฟังคลิปผมไปแล้วจากการแชร์เนี่ยนะครับแล้วได้ ผลลัพธ์ที่ดีก็เกิดกุศลกับท่านที่แชร์ด้วยนะครับผมก็ขอให้ท่านเจริญเจริญกันทุกคนเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับฝากรบกวนกด Subscribe ติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะอย่าพลาดเลยนะเพราะเดี๋ยวหลังจากเดือนนี้ไปต้นไปเนี่ยผมจะทำเฉพาะคลิปงานล้วนๆของทั้ง12ราศีนะครับมีงานมีเงินนะครับมีงานก็จึงเจริญรุ่งเรืองนะครับฝากติดตามกันด้วยสำหรับในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ